สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Gaokun และ DigimonMaster Roblox ซีรีส์ซ่าน EP ที่ 26 แล้วนะครับทุกคน เย้ห่างหายไปนานกับ ซีรีส์ของ Digimon Roblox เนาะซึ่ง episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการหาอากุมอนคิซึนะเนาะสำหรับมือใหม่ หรือคนที่เป็นผู้เล่นเก่าแต่ยังไม่ได้ส่องอัปเดตของ Digimon Roblox เนาะว่าเขาอัปเดตคิซึนะเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ได้แล้วเนาะสำหรับคิซึนะเนาะ โอเค ซึ่งการหาคิซึนะเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่ง่ายแบบง่ายมาก อยู่ที่ตัวละครที่เราจะเอาไปใช้ตีบอสในการหาเนาะว่ามันจะ ตีเข้ามากน้อยแค่ไหนเนาะสำหรับการหาเนาะโอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับ การหาเนาะผมก็ต้องบอกการ drop ก่อนที่จะไปสู่การทำ quest การ drop เนี่ย ผมจะ recommend ไว้ 3 map แล้วกันเนาะก็คือ map ของ Fossil Valley นะครับ แล้วก็ map ของ Dark Area แล้วก็ Digital Desolation นะครับผม ซึ่ง map ที่ผมแนะนำเนาะก็จะเป็นของ Dark Area เพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตีง่ายมากกว่า Digital เพราะด้วยความที่ดิจิตอลเนี่ย มันเป็น map สุดท้ายของเกมแล้ว มันก็ มันเป็น end game แล้วอะ่ะ มันก็น่าจะยากนิดนึงสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้อัพในส่วนของดิจิมอนของแต่ละคนเนาะ ผมก็เลยrecommend เป็น Dark Area ดีกว่าอ๋อแต่นี้ผมพิมพ์ผิดเนาะว่าเป็น Digital Desolation แต่จริงๆก็คือ Dark Area นะครับผมเนาะโอเค ในส่วนของ Dark Area เนาะทุกคนก็สามารถตีได้หมดเลยนะครับ ทุกตัวเลย หรือจะตีบอสก็ได้เพื่อให้ได้เศษของมันมากขึ้นเนาะ ส่วน ฟอสซิลเนี่ยหรือบอส World เนี่ยผมไม่ค่อยที่จะแนะนำให้ไปตีซะมากกว่า เพราะว่าหนึ่งเลย อย่างที่บอกว่ามันเป็นบอส World คือมัน drop ทุกอย่างในเกมอะ่ะ ทุกคนก็ต้องไปลุ้นเอาว่า ตอนไหนที่ทุกคนจะได้เศษของอากุมอนคิซึนะ สู้เราไปตีDark Area หรือดิจิตอลซะดีกว่า มันยังได้ ดิจิมอนที่เลเวลประมาณสัก 5,000อะไอเศษที่มันเป็นพวก 5,000 พวก Merciful พวกMillion พวกอะไรต่างๆเงี้ยพวก XRX อะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ map พวกนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นไปตี map พวกนี้จะดีกว่านะครับผมเนาะโอเคป่ะ ต่อมานะครับคือ map ที่มี quest ก็จะคือมี2 map เนาะจะเป็นในส่วนของ map ที่ได้ตัวละครนะครับผมแล้วก็ map ที่ได้ของ skin นะครับผมซึ่ง map ที่ได้ตัวละครนะครับให้เราไปที่ Dark Area warp เสร็จหรือเราเดินมาจากอีก map หนึ่งให้เดินตรงไป ระหว่างกลางอะนะครับผมระหว่างกลางจะมี อากุมอน เป็นวอร์เกร่าง X นะครับแล้วก็มีดาบแทงลงมาอันนั้นคือที่เกิดกับที่รับนะครับผมส่วนดิจิตอลนะครับ warp หรือเดินมาจากอีก map หนึ่งเดินตรงไป ขวามือจะเป็นที่รับ quest ซ้ายมือจะเป็นที่ตีนะครับเป็นแอ่งใหญ่ๆนะครับผมเนาะ ส่วนต่อมานะครับสิ่งที่ต้องเตรียมในการอัญเชิญนะครับผม แน่นอนล่ะ ในส่วนของตัวละครเนี่ยเราจะต้องเตรียมในส่วนของอากุมอน X นะครับ 5,000 ชิ้น แล้วก็เบรเกอร์อีก 5,000 ชิ้น แล้วก็ในส่วนของ คิซึนะ 1 ชิ้นนะครับผมซึ่งผมมั่นใจว่าในส่วนของตัวละครเนี่ยทุกคนไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเศษ แต่ละคนฟาร์มมาผมคิดว่าเกินแสนเกินล้านอยู่ละเนาะสำหรับ ผู้เล่นเก่าแล้วกันเนาะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะลำบากนิดนึงก็อาจจะต้องใช้ในส่วนของเพื่อนหรืออาจจะต้องใช้ในส่วนของคนในเซิร์ฟ ให้วานให้กดให้มันเกิดให้แล้วก็ต้องตีกัน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ quest นะครับซึ่งพอรับ quest เสร็จเนาะมันจะให้เรามาตีที่ดาบนะครับ กดเสร็จปุ๊บเราจะอัญเชิญอากุมอนคิซึนะออกมาร่างสีส้มร่างธรรมดาเนี่ย พออัญเชิญเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตี แค่1ตัวเราก็ได้ตัวเลยครับแค่นั้นเองง่ายๆเลย ต่อมานะครับผมก็คือในส่วนของ skin ร่างดำมันจะเป็นร่างคิซึนะร่างสีส้มเนี่ยฮะแต่ว่าสีจะออกเป็นดำๆเทาๆส่วนเอฟเฟกต์ ที่เป็นเอฟเฟกต์ไฟแล้วก็ในส่วนของสีฟ้าๆตรงนี้จะเป็นสีม่วงออร่าม่วงๆนะครับผมเนาะ ก็คือ quest รับจาก Black War X นะครับ1ตัวให้ตีแค่1ตัว แล้วก็ไปกดให้มันเกิด จากดาบสีม่วงนะครับซึ่งอันเนี้ย ผมก็ยังไม่ค่อยหวั่นใจในส่วนของอากูเอ็กกับเบเกอร์เนาะเพราะว่าอย่างที่บอก ผู้เล่นเก่า ยังไงก็เกินแสนเกินล้านแน่นอนครับแต่ ในส่วนของคิซึนะเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงสำหรับ คนที่เพิ่งกลับมาเล่น ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ก็แล้วแต่ยังไงก็ไม่มีเศษถูกต้องไหมแต่ผู้เล่นเก่าจะดีตรงที่ มีดิจิมอนที่สามารถฟาร์มได้แล้วในระดับหนึ่งก็อาจจะไปฟาร์มแป๊บนึงเพื่อให้ได้เศษ ของคิซึนะมาเนาะ 5,000 ประมาณนั้น เพราะว่า ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะเสียเปรียบตรงที่ยังไม่มีตัวที่สามารถเอาไปฟาร์มเพื่อ เอาเศษคิซึนะมากดเกิดได้แต่ เกมก็อะลุ่มอล่วยให้อันนี้ไม่รู้ว่าเป็น bug หรืออะไรหรือเปล่านะ ใน map เนี้ย คิซึนะที่เป็นร่างดำหรือร่าง skin เนี่ยที่เราต้องการอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะเกิดเองได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นกัน 50-50 ว่า บั๊กหรือว่าเขาตั้งใจทำเนี่ยมันจะหายไปหรือเปล่ามันจะหายไปยังแต่ถ้ายังไม่หายทุกคนก็รีบไปเก็บซะ ก่อนที่ เขาจะมองว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นอะไรหรืออะไรสักแล้วแต่ก็แล้วแต่เนาะ ก็ไปทำกันให้เรียบร้อยเนาะสำหรับ skin นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการได้ตัวของคิซึนะ ผมบอกเลยว่าตั้งแต่เล่นมานะ ตั้งแต่ที่ ร่าง X ถัดจาก Demon X อะไล่ระดับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมมองว่าคิซึนะเนี่ย ง่ายสุดในบรรดาที่มัน เอาเข้ามาละ แค่ตีตรงนี้ทุกคนฟาร์มเศษ อันเนี้ยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอันนี้หาอันเดียวก็แป๊บเดียวเพราะว่า map นี้มันก็อย่างที่บอกว่า Dark Area ผม recommend ให้ตีอยู่แล้วในการ drop เศษคิซึนะเพราะฉะนั้นตีปุ๊บแล้วเราก็ไปกดรับ quest แล้วก็มากดเกิด แล้วก็ตีแล้วก็เราก็ได้ตัวแค่นั้นเลยทุกคนง่ายมาก ผมถึงบอกไงว่า ไปทำซะก่อนที่อะไรๆมันจะเปลี่ยนแล้วมันอาจจะยากขึ้น เพราะเกมนี้อะไรแล้วเกิดขึ้นได้นะครับ โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ผมขอประชาสัมพันธ์ไว้หน่อยนะครับสำหรับ ดิจิมอนเนาะใครที่สอบถามเข้ามาอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ได้ตอบนะคะเพราะว่าเนื่องจาก YouTube ไม่ได้แจ้งเตือนในส่วนของข้อความของคลิปนั้นเนาะผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลยสำหรับคนที่ผมไม่ได้ตอบเนาะแต่หลังจากนี้ผมคิดว่าผมจะเปิด commu ใน YouTube นะครับเป็นหัว head ไว้ว่า DigimonMaster Roblox Question และให้ทุกคนมาถามในนั้นซะมากกว่าเนาะ พอทุกคนถามในนั้นผมจะได้ไล่ตอบได้เพราะอย่างเช่นถ้าทุกคนไปถามคลิปนั้นหรืออะไรเงี้ยถ้าผมไม่เข้าไปดูใน YouTube Studio ผมไม่รู้เลยนะว่าทุกคนคอมเมนต์กันมาเพราะ ใน แจ้งเตือน YouTube มันไม่ได้แจ้งเตือนว่า มีใครทักมาหรือว่ามีใครคอมเมนต์มาถ้าเมื่อก่อนมันแจ้งเตือนไว้ผมก็จะตอบแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่า YouTube เป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่า มันไม่แจ้งเตือนถ้าผมไม่เข้าไปดูผมก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเนาะโอเคถ้างั้นวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณมือใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เก่าด้วยนะครับและถ้ามีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใน community ที่ผมกำลังจะสร้างได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะแล้วเจอกันบ๊ายบาย